สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิชาที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ วิชาพละนั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเราต้องเรียนพละด้วย จริงๆ คำตอบของคำถามนี้เนี่ย มันพาเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของมนุษย์ได้เลยนะว่า ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย สังคมเขาต้องการอะไรจากร่างกายของเรากันแน่ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มดูกันเลย คือต้องบอกว่าในยุคแรกเริ่มเลยเนี่ย การขยับร่างกาย การออกกำลังกาย มันไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือเรื่องความเป็นความตายเลยล่ะครับ คือไอ้พวกทักษะพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกาย fit and firm อะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือ skill ที่จำเป็นมาก ๆ เลยนะสำหรับการเอาชีวิตรอด แล้ววิธีการเรียนรู้สมัยนั้นล่ะครับ ก็ง่าย ๆ เลย ดูแล้วก็ทำตามกันมานี่แหละครับ ทีนี้พอสังคมมันเริ่มก่อตัวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วเนี่ย จุดประสงค์ของการฝึกร่างกายก็เริ่มจะเฉพาะทางมากขึ้น อย่างในจีนเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องสุขภาพเป็นหลักเลย ส่วนทางอินเดียก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องความสมดุลของจิตใจและจิตวิญญาณครับผม แต่ถ้าจะพูดถึงคนที่ยกระดับเรื่องพละศึกษาไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ จนกลายเป็นปรัชญา เป็นแกนหลักของการสร้างพลเมืองที่สมบูรณ์แบบเลยเนี่ย ต้องยกให้ชาวกรีกโบราณเลยครับ วลีอมตะอันนี้เนี่ยมันสะท้อนแก่นของแนวคิดแบบกรีกได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือเขาเชื่อในการสร้างสมดุล ร่างกายต้องสุดยอด สติปัญญาก็ต้องเฉียบแหลม ซึ่งแนวคิดแบบนี้เนี่ย โอ้โห ยังมีอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือเราจะเห็นความต่างแบบสุดขั้วเลย ระหว่างสปาร์ตากับเอเธนส์ คือทางสปาร์ตาเนี่ยเขาจะเน้นประสิทธิภาพแบบโหด ๆ ไปเลย สร้างนักรบอย่างเดียว ในขณะที่เอเธนส์เนี่ยจะเน้นสร้างคนที่รอบด้านมากกว่า แต่ก็นะครับ ทั้งสองทางก็เป็นเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของตัวเอง พอมาถึงยุคโรมัน ชาวโรมันเนี่ยเขาก็รับโมเดลมาจากกรีกนี่แหละครับ แต่เอามาปรับใหม่ คือตัดอย่างอื่นออกไปให้หมดเลย เหลือไว้แค่เป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อขยายแล้วก็รักษาจักรวรรดิเอาไว้ครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันจะต่างจากยิมเนเซียมของกรีกแบบคนละเรื่องเลยนะ เพราะที่นี่คือลานฝึกทหารล้วนๆเลยครับ ไม่ได้มีที่ไว้สำหรับมานั่งถกปรัชญาเลยทั้งนั้น มันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดเลยว่าสำหรับชาวโรมันแล้วเนี่ย ร่างกายก็คือเครื่องมือของรัฐเท่านั้นเอง เอาละครับ แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เมื่อจักรวรรดิโรมันล่มสลาย แล้วศาสนาคริสต์ก็รุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ คือมุมมองที่มีต่อร่างกายมนุษย์นี่เปลี่ยนไปแบบสุดๆเลยครับ คือไอ้ปรัชญาสมถานิยมเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ความเชื่อที่ว่าร่างกายเนี่ยเป็นบ่อเกิดของบาป เพราะงั้นถ้าอยากจะบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณก็ต้องละเลยร่างกายซะ ซึ่งแนวคิดนี้ล่ะครับที่ทำให้พละศึกษาเนี่ยแทบจะหายสาบสูญไปเลยในช่วงยุคกลาง การดูแลร่างกายกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลิกสนใจร่างกายไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังฝึกร่างกายกันอย่างหนักหน่วงอยู่ นั่นก็คือเหล่าอัศวินนั่นเองครับ แต่เหตุผลของเขาก็คือเพื่อการรบล้วนๆเลยนะ และแล้วจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาถึงครับ ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาหรือว่าเรเนซองส์นี่แหละครับ พอมีแนวคิดเรื่องมนุษยนิยมเข้ามาเนี่ย ร่างกายก็ถูกนำกลับมายกย่องอีกครั้ง ซึ่งนี่แหละครับ คือการปูทางไปสู่พละศึกษายุคใหม่ที่เราคุ้นเคยกัน เอาละครับ พอเข้าสู่ช่วงปี พันเจ็ดร้อย เนี่ย เหมือนกับการปฏิวัติได้เริ่มขึ้นเลย นักคิด นักการศึกษาทั่วยุโรปเลยนะ เริ่มสร้างระบบการฝึกร่างกายที่เป็นแบบแผนขึ้นมา ซึ่งนี่แหละครับ คือรากฐานของวิชาพละในปัจจุบันเลย จะเห็นว่าแต่ละที่ก็มีเป้าหมายต่างกันไปนะ อย่างเยอรมนีเนี่ยก็จะเน้นเรื่องชาตินิยม สร้างคนให้รักชาติ ส่วนสวีเดนก็จะมาแนววิทยาศาสตร์เลย ใช้หลักกายวิภาคมาออกแบบการฝึก แล้วก็อังกฤษที่ใช้กีฬามาสร้างบุคลิกภาพความเป็นสุภาพบุรุษ คือพละศึกษายุคใหม่เนี่ยมันเกิดจากเป้าหมายที่หลากหลายมากๆเลยครับ ทีนี้พอแนวคิดพวกนี้เดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกา เขาก็เอามารวมกันหมดเลยครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปอีก จนกลายเป็นปรัชญาใหม่ที่มันครอบคลุมมากกว่าเดิม คือสิ่งที่เฮทาริงตันทำเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับ เขาทำให้พละศึกษา มันไม่ใช่แค่เรื่องของการฝึกร่างกายให้แข็งแรงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้พัฒนาคนทั้งคนเลย ทั้งร่างกาย ทักษะ สติปัญญา สังคม อารมณ์ ซึ่งไอ้เป้าหมายสี่ข้อนี้ล่ะครับ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ในคาบพละที่โรงเรียน แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็เดินทางมาถึงประเทศไทยของเราเหมือนกันครับ แล้วก็มาผสมผสานกับสิ่งที่เรามีอยู่เดิม จนออกมาเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากเลย คือถ้าเราไล่เรียงดูเนี่ย จากยุคโบราณที่เราเน้นศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ก็เริ่มมีการรับไทโซ หรือกายบริหารแบบตะวันตกเข้ามา พอมาถึงรัชกาลที่ หก ก็ส่งส่งเสริมเรื่องกีฬามากๆเลย จนมาถึงปัจจุบันที่มุ่งเน้นเรื่องสุขภาพของทุกคน จะเห็นเลยว่าพละศึกษาของไทยเนี่ยมันคือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างของดั้งเดิมของเรา กับอิทธิพลที่รับมาจากข้างนอกครับ เห็นไหมครับว่า จากแค่เครื่องมือเพื่อเอาชีวิตรอด มันกลายมาเป็นศาสตร์ที่ใช้พัฒนาคนแบบรอบด้าน คือจุดประสงค์ของพละศึกษา มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตลอดเวลาเลย ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ในอนาคตล่ะครับ ในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปหมดแล้วเนี่ย พละศึกษาจะต้องปรับตัวไปเป็นอะไร